สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวที่นี่นะคะ ทุกคนด้านหลังของคุณหนูนะคะ ไปดูกันว่าคุณหนูจะพาเที่ยวและด้านในจะเป็นยังไงค่ะทุกคน ตลาดวิถีชุมชน คอโคกตูมคนโคกตูมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปรับชมกันนะคะเนาะอ่าเรียกง่ายๆที่นี่ก็คือบ้านมดแดงเนาะแต่ก่อนเป็นชื่อบ้านมดแดงนะคะอ่านี่ <laughs> สัญลักษณ์มดแดงนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็นี่นะคะจะมีสินค้าโอท็อปขายเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในเนาะก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับตลาดชุมชนตลาดโอท็อปสินค้าโอท็อปนะทุกคนเดี๋ยวพาไปชมด้านในเนาะ วันธรรมดาก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนผู้คนไม่ไม่พลุกพล่านเนาะดูดูเป็นความเป็นส่วนตัวจะมีเยอะนะคะเนาะ เคยมากันไหมเอ่ยทุกคนที่นี่โคกตูมนะคะ โอ้มีน้องคิงคองอยู่ด้านหน้าด้วยนะ น้องคิงคองมาต้อนรับเรานะคะ นี่แล้วจะมีมดแดงเกาะทุกต้นด้วยนะทุกคนดู <laughs> เนี่ยค่ะ สินค้าหลากหลายนะคะ ทุกคน อ่ะให้ชมไปด้วยกันนะ นู่นค่ะ ด้านด้านหลังเห็นไหมจะเป็นเอ่อดินเผานะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในอีกเนาะ นี่โอ้ลืมดูตรงนี้ทุกคนเป็นซุ้มซุ้มให้เราลอดเข้าไปนะคะเนาะซุ้มไม้ไผ่นะ โอ้เข้ามาลึกเลยนะทุกคนเข้ามาลึกเลยล่ะ เดี๋ยวจะพาดูตรงนี้ทุกคน นี่เป็นดินเผาดินปั้นนะคะพระพิฆเนศนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้อีก เป็นเอ่อดินปั้นต่างๆเนาะ ครูเขาก็พานักเรียนมาทำกิจกรรมเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะพาเด็กๆมาดูมาระบายสีมาดูดินปั้นด้วยนะทุกคน โอ้เยอะมาก ดินปั้นเยอะมากเลยทุกคนมาดูมีหม้อแม่นาคด้วย <laughs> เขาเรียกหม้อดินนะแต่คุณหนูชอบเรียกหม้อแม่นาคนะคะเพื่อนๆอ่าดูด้วยกันนะคะ ดูด้วยกัน อุ้ยเขาดูอะไรกันตรงนั้นทุกคนเดี๋ยวพาไปดูปะ โอ้เป็นดินเผาอะไรอะไรน้องกระต่าย โอ้ยมีน้องแกะน้องแกะถืออะไรนะหนังกระติกสายหนังกระติกไปใส่น้องแกะ <laughs> แต่ก่อนจะชื่อชื่อบ้านดินมดแดงนะทุกคน อุ้ยหม้อกระทะอะไรนะหมูย่างหมูกระทะเป็นดินเผานี่ทุกคนเคยเห็นไหม <laughs> โอ้ยมีหมูตัวอ้วนๆด้วยทุกคนอืมทุกคนเชื่อไหมคุณหนูว่าผ่านที่นี่บ่อยมากผ่านไปผ่านมาแต่ไม่เคยแวะ <laughs> แต่ไม่แวะอุ้ยนี่ไงชุดขนมครกชุดขนมครกค่ะแล้วก็ชุดเอ่อหม้อแม่นาคอีกแล้วไปใส่ก็เจอแต่หม้อแม่นาคนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็น้องมดแดงนี่น้องมดแดงนี่ยังไม่ได้ทาสีนะคะ ทุกคน โอ้เยอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ ทุกคนคือเยอะกว้างไปทางด้านหลังเลยเนาะแล้วก็เอ่อซุ้มประตูก็จะเป็นดินเผาเหมือนกันนะคะ มีจุดเด้งดึงให้น้องๆเล่นด้วยเนาะตรงนี้จุดเด้งดึงด้านหลังจะเป็นดินเผาเยอะมากทุกคน โอ้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นกระถางแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกระถางสวยงามค่ะ อืม อยากได้แบบไหนจัดไปค่ะทุกคน บ้านดินเผาเนาะที่นี่ อันนี้ก็เป็นโอ่ง ไห <laughs> เรียกได้ทั้งไหเรียกได้ทั้งโอ่ง เป็นงานดินเผา สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป็นแบบ ที่นี่เข้าฟรีนะทุกคนไม่เสียค่าเข้าชมนะคะเนาะ ก็จะมาเลือกซื้อสินค้าได้ด้วยนี่ ประเภทแบบอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่าที่เป็นทันสมัยขึ้นมาหน่อยเนาะ เยอะค่ะเยอะมากสินค้าเยอะมากทุกคนนู่นเดี๋ยวให้มองไปทางด้านหลังเห็นไหมเยอะมากๆเลยนะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งต้นไม้ตกแต่งสวนด้วยอ่ามีกระถางมีหลายอย่างนั่นแหละค่ะ ทุกคน พาชมทั่วถึงเลยถ้าตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านท้ายเลยนะคะ ทุกคนเนาะอ่าเพื่อนๆแวะผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวกันได้นะคะเนาะที่นี่บ้านดินเผามดแดงนะคะ หรือตลาด ชุมชนโคกตูมนะคะ เพื่อนๆแวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ